สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีพี่น้องสบายดี มือนี้มือหวยออก พี่น้องวางถือหวยบ่เอาเดี๋ยวมากินซุปบักเขือ มาเบิ่งครับมือนี้เขาเสียซุปบักเขียพี่น้อง ซุปบักเขือคือหยังก็คือปน นี่มาครับ ก็คือปนมะเขือนี่ครับมะเขือมะเขือมะเขือวะ มะเขือเปราะนะครับ ใส่ปลาทูแล้วก็เนี่ยฮะพริก เอินซุปบักเขียพี่น้อง แต่เฮาก็สิกิน ใส่ผักนี่ครับผักหอมเปรย์แล้วก็ต้นหอมเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เรากินกับหยัง พี่น้องว่าหยอดนี่หยัง ผักกระเดาครับ ยอดสะเดาครับผมขมขมเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิพากินเดี๋ยวสิต้มสิต้มผักสะเดาอยู่น้ำครับ เขาสิมาเฮ็ดซุปบักเขียก่อนพี่น้อง อันนี้พริกข้าวย่างแล้วพี่น้องครับ มาดูใกล้ๆครับ มาดูใกล้ๆครับ พริกเราย่างเสร็จแล้วครับ มาดูตรงตรงครกเลยก็ได้นะครับ พริกข้าวย่างแหละครับผม ย่างพี่ก่อนเด้อพี่น้อง ผู้ใดถนัดย่างก็ย่างครับ ผู้ใดถนัดอัน เอาไปเวฟก็ได้ครับ หรือเอาไปต้มเนาะพี่น้องเนาะหรือเอาไปปิ้งไฟ อันนี้ใส่ไฟเหลือจากเตานะครับ เห็นไหมครับ อาจจะมีเงาหน่อยนะครับผม ใส่พริกลงไปเลยครับทั้งหมดนั่นแหละ แล้วก็ ใส่กระเทียมที่เราย่างเอาไว้เด้อ ปอกเปลือกออกเด้อพี่น้องอ่ะลืมปอกเปลือกนะครับ ร้อนมากครับ สูตรบักเขียครับ สูตรง่ายๆครับผม นี่ นี่แหละครับ พอเราใส่พริกกระเทียมเสร็จแล้วเราก็โขลกให้ละเอียดก่อน ตำพริกได้พี่น้อง ตำพริกกับกระเทียมให้เห็นหน้าคนตำน้ำเลยบ่ เห็นหน้าคนตำน้ำแน่ มือกล้องจำเป็นพี่น้องเอ้ยทายจังใดก็ได้ให้บอก ตำพริกกับกระเทียมครับ มื้อนี้สิกินซุปบักเขียกับฟังหมอลำเด้อพี่น้องเด้อ วันหวยออกแล้วก็โชคดีอยู่ครับ แต่โชคดีไม่มากครับผม อันนี้คือพริกที่ตำเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นใส่อย่างพี่น้อง จากนั้นใส่ปลาทูที่ต้มไว้นะครับ บางบางบางที่ก็จะบอกย่างไว้ก็ได้นะ แต่เราจะใส่ที่เป็นปลาทูต้มนะครับ ลบจะเคยเป็นแฟนสิอวดแฟนแฟนแค่ผู้ชายมอง นี่นะครับพี่น้องแกะออกครับ แกะออกแล้วก็เอาก้างมันออกเด้อ ไปเจอก้างตรงไหนก็เอาออกนะครับ นี่ ปลาทูตัวนี้ยี่สิบห้าบาทพี่น้อง ยี่สิบห้าบาทครับปลาทูตัวนี้ ผู้ใดมักขี่ปลาทูกับใส่ลงไปโลดครับ ถ้าบ่ว่าถ้าบ่ย่านขมเนาะ นี่ เป็นไงครับพี่น้อง ง่ายป่ะครับแนวกินแรงเลยนี่ ใส่บะโหลดพี่น้อง ระวังก้างกันละกันครับย่ำกินเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะโขลกปลาทูนะครับ โขลกปลาทูจนละเอียดเลยนะครับ ถ้าเจอก้างก็หยิบออกด้วยนะฮะอย่างเงี้ยครับ ก้างมันจะมามองเห็นอีกทีตอนเราโขลกด้วยนะครับเพราะว่า มันจะละเอียดแค่เนื้อปลานะครับก้างมันจะออกมาครับจะโผล่มา พี่น้องแล้วเราเนี่ยครับ มาเบิงมาเบิง ลักษณะของปลาทูที่โขลกเสร็จก็คือมันจะไม่ติดครกนะครับมันจะ มันจะร่อนออกจากครกเห็นไหมฮะแบบนี้ครับแบบนี้นะครับนี่ นี่ครับเสร็จแล้วใส่อะไรต่อไป มะเขือที่เราต้มไว้ครับ ใส่เบิร์ดเลยพี่น้อง ซุปมือนี่กินทอดสองมือมืออื่นมืออื่นก็กินได้ครับพรุ่งนี้ก็กินได้นะครับ มาเด้อมาเรากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องในเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามช่องบ่าวต้อมวาไรตี้ด้วยนะครับ โอ้ฮอนฮอนฮอน เสร็จแล้ว ใส่บะบักเขือเราเข้ากับโขลกนะ ตำมะเขือให้แตกออกมานะครับ ให้ผสมกันกับปลาทูที่โขลกเมื่อกี้ที่ป่นเอาไว้นะครับ ตำแห้งมันติด กระเด็นใส่ตานะครับผมต้องระวังนะครับ นั่นเห็นป่ะพี่น้อง เข้าตาจริงๆนะครับ เข้าตาอีหลีพี่น้องเอ้ย พูดยังไม่ทันขาดคำนะครับต้องระวังนะครับอย่าตำแรง ต่อไปนะครับเราจะปรุงรสนะครับ อันนี้คือน้ำต้ม น้ำต้มน้ำต้มมะเขือนะครับที่เราต้มมาไว้แล้วก็ใส่ลงไปด้วยนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ปลาร้าครับ ใส่ปลาร้าเข้าไปครับ หนึ่ง สอง ใส่ปลาร้าสามช้อนก่อนนะครับผม โอ้ยไม่เหียแต่นอนอะไรกันได้ ปลาร้าแล้วก็รสดีนิดนึงครับพี่น้องใส่ละสูตรสูตร สูตรขาพระเจ้าเองครับใส่รสดี ผงชูรสไปใส่ว่ะ พี่น้องเกิดเหตุ พี่น้องเกิดเหตุครับพี่น้อง เกิดเหตุว่าคาดฝันพี่น้องผงชูรสเบิดครับ ผงชูรสหมดครับ เหรออันนี้น้ำตาลใส่น้ำตาลแทนก็ได้ โอ้นี่แหละครับพี่น้อง โอ้ย ว่าเป็นผงชูรสหมดครับเนี่ยเกือบมัน นี่ ไปเท่ากับอีกรอบสุดท้ายครับพี่น้องอุ้ยลืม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  ลืมใส่ผักครับ ลืมใส่ผักนะครับ เป็นการเฮ็ดแนวกินที่บ่มีสติที่สุดในโลกเลยครับผมมือนี้ เราก็จะหั่นผักนะครับ วันนี้สติสตังค์หลุดไปหมดแล้วนะครับเพราะว่า ลุ้นหวยนะครับลุ้นหวยเกินเหตุนะครับ ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ต้นหอมนะครับ ใส่เลยใครชอบหอม มีกลิ่นเยอะๆก็ใส่เยอะๆนะครับ ใครมีน้อยก็ใส่น้อยก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ทั้งร่วงนะครับผม เสร็จแล้ว อันที่มันร่วงก็เออ เก็บทิ้งก่อนนะครับเกะกะนะครับ ตำพี่น้อง แสบปะเนาะสูตรบักเกียมือนี้ เข้าตากระดินเข้าตาแล้วนะครับเมื่อกี้ คลิปเขาบ่ได้ตัดต่อได้พี่น้องต่อเนื่องเลยครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อ ซิมเบิงครับ อร่อยแล้วครับแซ่บแซ่บ <laughs> อันนี้ห้ามเลียนแบบนะครับเลียสากพี่น้อง ใส่ถ้วยเลยครับ แซ่บครับพี่น้องแซ่บแซ่บ นี่เลยนะ อันนี้ตักไปใส่วะ อันที่เป็นกลมๆไหม จักไปใส่พี่น้อง ล้างเองเก็บเองกันเลี้ยวว่าเห็นครับ เราจะ ทานมื้อเป็นมื้อเย็นแล้วก็ พรุ่งนี้เราจะเข้าออฟฟิศนะครับเราก็จะ แบ่งไปกินที่ออฟฟิศด้วยนะครับ เป็น work from home แหละครับแต่จะเข้าเพราะว่า อยู่บ้านไม่ได้การได้งานเลยนะฮะต้องเข้าออฟฟิศนะครับ ส่งผลงานได้เลยครับเสร็จแล้วครับ นี่แหละครับพี่น้องเขาเอิ้นซุปบักเขือเด้อซุปบักเขีย หรือเราจะเรียกว่าป่นปลาทูใส่มะเขือก็ได้นะครับ อาหารทาง เป็นอาหารทางฝรั่งเศสนะครับผม เป็นอาหารฝรั่งเศสชนิดหนึ่งนะครับผม <laughs> แต่เผอิญมัน คนลาวมาปรับสูตรนะครับก็เลยกลายเป็นอีสานเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราจะมาล่างนะครับเอาสิ เก็บไว้ อันนี้หัวปลาทูเราไปแทะได้อีกนะครับแทะต่อ ตอนนี้เราปิดไฟไปแล้วนะครับเราก็ลืมลวกสะเดานะ เป็นไงวะ เวฟเลยเนาะพี่น้องเวฟเลยปะ ถ้าเราเวฟ พวกเนี้ยได้ไหมครับ ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะลองดู มันจะระเบิดไหม ไปแล้วพี่น้องพ่อเวฟดอกกินสดเลย เดี๋ยวไปกินน้ำกันครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีพี่น้องสบายดี มือนี้มือหวยออก พี่น้องวางถึกหวยบ่เอาเดี๋ยวมากินซุปบักเขือ มาเบิ่งครับมือนี้เขาเสียซุปบักเขียพี่น้อง ซุปบักเขือคืออย่างก็คือปน นี่นะครับ ก็คือป่นมะเขือนี่ครับมะเขือมะเขือมะเขือปะ มะเขือเปราะนะครับใส่ปลาทูแล้วก็เนี่ยฮะพริก เกินซุปบักเขียพี่น้อง จะห่อกับสิกิน ใส่ผักนี่ครับผักหอมปีแล้วก็ต้นหอมเด้อพี่น้องเด้อ มาเดี๋ยวกินกับหยัง พี่น้องว่าหยอดนี่ยัง ผักกระเดาครับยอดสะเดาครับผมขมๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิพากินเดี๋ยวสิต้มสิต้มผักสะเดาอยู่น้ำครับ สิพาเฮ็ดซุปบักเขียก่อนพี่น้อง อันนี้พริกข้าวย่างแล้วพี่น้องครับ มาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆครับ พริกเราย่างเสร็จแล้วครับมาดูตรงตรงครกเลยก็ได้นะครับ พริกข้าวย่างแหละครับผม ย่างพี่ก่อนเด้อพี่น้องผู้ใดถนัดย่างก็ย่างครับผู้ใดถนัดอันเอาไปเวฟก็ได้ครับหรือเอาไปต้มเนาะพี่น้องเนาะหรือเอาไปปิ้งไฟ อันนี้ใส่ไฟเหลือจากเตานะครับ เห็นไหมครับอาจจะมีเงาหน่อยนะครับผม ใส่พริกลงไปเลยครับทั้งหมดนั่นแหละแล้วก็ ใส่กระเทียมที่เราย่างเอาไว้เด้อ ปอกเปลือกออกเด้อพี่น้องอ่ะลืมปอกเปลือกนะครับ ร้อนมากครับ สูตรบักเขียครับสูตรง่ายๆครับผม นี่ นี่แหละครับ พอเราใส่พริกกระเทียมเสร็จแล้วเราก็โขลกให้ละเอียดก่อน ตำพริกได้พี่น้อง ตำพริกกับกระเทียมให้เห็นหน้าคนตำน้ำเลยบ่ เห็นหน้าคนตำน้ำเน่ มือกล้องจำเป็นพี่น้องเอ้ยทายจังไดก็ได้ให้บอก ตำพริกกับกระเทียมครับ มื้อนี้สิกินซุปบักเขียกับฟังหมอลำเด้อพี่น้องเด้อ วันหวยออกแล้วก็โชคดีอยู่ครับแต่โชคดีไม่มากครับผมอันนี้คือพริกที่ตำเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นใส่อย่างพี่น้อง จากนั้นใส่ปลาทูที่ต้มไว้นะครับ บางบางบางที่ก็จะบอกย่างไว้ก็ได้นะแต่เราจะใส่ที่เป็นปลาทูต้มนะครับ ลบจากเคยเป็นแฟนสิอวดแฟนแฟนแค่ผู้ชายมอง นี่นะครับพี่น้องแกะออกครับ แกะออกแล้วก็เอาก้างมันออกเด้อ ไปเจอก้างตรงไหนก็เอาออกนะครับ นี่ ปลาทูตัวนี้ยี่สิบห้าบาทพี่น้อง ยี่สิบห้าบาทครับปลาทูตัวนี้ ผู้ใดมักขี่ปลาทูกับใส่ลงไปโลดครับ ถ้าบ่ว่าถ้าบ่ย่านขมเนาะ นี่ เป็นไงครับพี่น้อง ง่ายบ่ครับแนวกินแรงมื้อนี้ ใส่บะโลดพี่น้อง ระวังก้างกันแล้วกันครับยามกินเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะโขลกปลาทูนะครับ โขลกปลาทูจนละเอียดเลยนะครับ ถ้าเจอก้างก็หยิบออกด้วยนะฮะอย่างเงี้ยครับ ก้างมันจะมามองเห็นอีกทีตอนเราโขลกนี่แหละครับเพราะว่า มันจะละเอียดแค่เนื้อปลานะครับก้างมันจะออกมาจะโผล่มา พี่น้องแล้วเราเนี่ยครับ มาเบิงมาเบิง ลักษณะของปลาทูที่โขลกเสร็จก็คือมันจะไม่ติดครกนะครับมันจะ มันจะร่อนออกจากครกเห็นไหมฮะแบบนี้ครับแบบนี้ครับนี่ นี่ครับเสร็จแล้วใส่อะไรต่อไป มะเขือที่เราต้มไว้ครับ ใส่เบิร์ดเลยพี่น้อง สูบมือนี่กินประมาณสองมือมืออื่นมืออื่นก็กินได้ครับพรุ่งนี้ก็กินได้นะครับ มาเด้อมาเรากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องในเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามช่องบ่าวต้อมวาไรตี้ด้วยนะครับ โอ้ฮอนฮอนฮอน เสร็จแล้ว ใส่บะบะเขือเราเข้ากับโขลกนะ ตำมะเขือให้แตกออกมานะครับ ให้ผสมกันกับปลาทูที่โขลกเมื่อกี้ที่ป่นเอาไว้นะครับ ตำแห้งมันติด กระเด็นใส่ตานะครับผมต้องระวังนะครับ นั่นเห็นป่ะพี่น้อง เข้าตาจริงๆนะครับ เข้าตาอีหลีพี่น้องเอ้ย พูดยังไม่ทันขาดคำนะครับต้องระวังนะครับอย่าตำแรง ต่อไปนะครับเราจะปรุงรสนะครับ อันนี้คือน้ำต้ม น้ำต้มน้ำต้มมะเขือนะครับที่เราต้มมาไว้แล้วก็ใส่ลงไปด้วยนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ปลาร้าครับ ใส่ปลาร้าเข้าไปครับ หนึ่ง สอง ใส่ปลาร้าสามช้อนก่อนนะครับผม โอ้ยไม่เหียแต่หนออะไรกัน ปลาร้าแล้วก็รสดีนิดนึงครับพี่น้องใส่ละสูตรสูตร สูตรขาพระเจ้าเองครับใส่รสดี ผงชูรสไปใส่ว่ะ พี่น้องเกิดเหตุ พี่น้องเกิดเหตุครับพี่น้อง เกิดเหตุว่าคาดฝันพี่น้องผงชูรสเบิดครับ ผงชูรสหมดครับ เหรออันนี้น้ำตาลใส่น้ำตาลแทนก็ได้ โอ้นี่แหละครับพี่น้อง โอ้ย ว่าเป็นผงชูรสหมดครับเนี่ยเกือบมัน นี่ ไปเท่ากับอีกรอบสุดท้ายครับพี่น้องอุ้ยลืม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  ลืมใส่ผักครับ ลืมใส่ผักนะครับ เป็นการเฮ็ดแนวกินที่บ่มีสติที่สุดในโลกเลยครับผมมือนี้ เราก็จะหั่นผักนะครับ วันนี้สติสตังค์หลุดไปหมดแล้วนะครับเพราะว่า ลุ้นหวยนะครับลุ้นหวยเกินเหตุนะครับ ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ต้นหอมนะครับ ใส่เลยใครชอบหอม มีกลิ่นเยอะๆก็ใส่เยอะๆนะครับ ใครมีน้อยก็ใส่น้อยก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ทั้งร่วงนะครับผม เสร็จแล้ว อันที่มันร่วงก็เ, เก็บทิ้งก่อนนะครับเกะกะนะครับ ตำพี่น้อง แซ่บปะเนาะซุปมะเขือมือนี้ เข้าตากระเด็นเข้าตาแล้วนะครับเมื่อกี้ คลิปห้องบ่ได้ตัดต่อได้พี่น้องต่อเนื่องเลยครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อซิมเบิงครับ อร่อยแล้วครับแซ่บแซ่บ <laughs> อันนี้ห้ามเลียนแบบนะครับเลียสากพี่น้อง ใส่ถ้วยเลยครับ แซ่บครับพี่น้องแซ่บแซ่บ นี่เลยนะ อันนี้ตักไปใส่วะ อันที่เป็นกลมๆไหม จะไปใส่พี่น้อง ล้างเองเก็บเองก็เลี้ยวว่าเห็นครับ เราจะ ทานมื้อเป็นมื้อเย็นแล้วก็ พรุ่งนี้เราจะเข้าออฟฟิศนะครับเราก็จะ แบ่งไปกินที่ออฟฟิศด้วยนะครับ เป็น work from home แหละครับแต่จะเข้าเพราะว่า อยู่บ้านไม่ได้การได้งานเลยนะฮะต้องเข้าออฟฟิศนะครับ ชมผลงานได้เลยครับเสร็จแล้วครับ นี่แหละครับพี่น้องเขาเอิ้นซุปบักเขือเด้อซุปบักเขีย หรือเราจะเรียกว่าป่นปลาทูใส่มะเขือก็ได้นะครับ อาหารทาง เป็นอาหารทางฝรั่งเศสนะครับผม เป็นอาหารฝรั่งเศสชนิดหนึ่งนะครับผม <laughs> แต่เผอิญมัน คนลาวมาปรับสูตรนะครับก็เลยกลายเป็นอีสานเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราจะมาล่างนะครับเราสิ เก็บไว้ อันนี้หัวปลาทูเราเอาไปแทะได้อีกนะครับแทะต่อ ตอนนี้เราปิดไฟไปแล้วนะครับเราก็ลืมลวกสะเดานะ ยังไงวะ เวฟเลยเนาะพี่น้องเวฟเลยปะ ถ้าเราเวฟ พวกเนี้ยได้ไหมครับ ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะลองดู มันจะระเบิดไหม ไปแล้วพี่น้องบ่เวฟดอกกินสดเลย เดี๋ยวไปกินน้ำกันครับสวัสดีครับ